ครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่าน กระทรวงวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคามกราบสวัสดีพ่อคู่แม่คู่รุ่นครูบาอาจารย์สุขุสุคนนะครับเนาะก็ผมคือหมอรำอมรเทพหรือว่าสังคมวานีว่าหมอรำเทพอมรเทพทองรักเดินทางมาแต่อำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิครับผมก่อนสิรำเกี่ยวก็ขอฝากไว้สกอนครับผม ลำเกี่ยวชัยภูมิสิมีไล่แค้นอัตลักษณ์ สีแยกออกจากผู้ละคนที่เข้าใจว่าเกี่ยวชัยภูมินี่ไล่แค้นเสียอันเดียวกันกับของผู้เขียวเลยครับ ตามห้อยพอห้อยแม่มาแต่น้อยไล่แค้นสิต่างกันจากของพุทธไทยสงฆ์พุทธไทยสงฆ์เพิ่นก็สิยับจังหวะออกจากชัยภูมิผู้เขียวกับขอนแก่นขอบมาแล้วก็มาเป็นพุทธไทยสงฆ์คือขยับคำเข้ามาคือภาษาเบาของชัยภูมิคือหนองแนว โบหนองแนวอ่ะบัดนี้ขอยกตัวอย่างการล่ำเกี่ยวชัยภูมิครับผมยกเอากรล่ำของ พอบุญเพสัมมา เป็นคุณปู พอของหมอลำเสน่ห์สัมมาครับผม โอละนอ ปีลีเอ้ยแก้มเจ้าปีลีข้าน้องเอากาเพสิข้าพาห่างพามี พวกบักเออบักแตงไทยราคาแพงแพงไทยหน่วยสามสตางค์สิพาห่างพามีสิพาเกมปีลี ไปก่อน เดง โอละนอนวลเอ๋ย เอาเด้อนักฟังเด้อแปลงคำแปลงเป็นคนแทรกเกิดเป็นคนหัวกะสิได้เอาหางเจ้าเทียเดียวพี่ชายลำหัวกะสิได้เกี่ยวยิงกอมดอกนางตนพี่ชายมาแต่ดนนานเดียวจะมาเพียงเจียวแนวดีมีหิงโอ้คนเอ้ยพี่พอใจจริงๆพอปะได้เหมือนลางคำเขียนก็เสียทงองค์ตรงแก้มเจ้ากะตรงขั้นตอนตาสะอ่อนเดโนดูบ่ได้พอได้เปลี่ยนหลายๆในเนื้องามเหลือเกินมัวโอ้นางเอ้ยเบิ่งบอนได้บ่มีบอนสีเศร้ากายไก่เจียงหอมทบเจียงทองสมส่วนนวลใจทมเจียงทองสมส่วนนวลใจทันสมัยเกียงคักดังพนักเมียงฝ่าแก้วเอ้ยแก้มแก้มเอ้ยแก้มเจ้าผู้แก้มปลาลาองปลาลาซาตาไปใส่ล เสได้ห่วมบ่นอคนเอ๋ยเสได้กินความสวมมานอนตบห่วมกันมีเงินพันเสียยอมวนตกแต่งแปลงเอาคอกระเป๋ากิ่งหักใส่พนังเบิดเกียงได้ดาวเลี้ยงเป็นภูมิพัวภูมิหุ่มหอสีบ่ตมต้องเลี้ยงพี่ใส่ได้ให้บ่นอพี่ชายนี่ยานแต่น้องเบาล้อปากคอเบิ่นต้มแนวบ่สมสักดานอพญาองค์ลำสิมาทำเป็นให้ทรมานคิดในทีโอ้นางเอ๋ยแนวถวยบาลามีบ่สมผลเอียเหลืองประสงค์ตั้งต่อแกงยานั่นละยามาตัวแห่แรงถวยแกงน้องเบียนเนี่ยไปเห็นความดีก็เอินพี่เอินจ่อยแม่นจังไดพี่ก็ติดก็หอยพี่ก็สมขอซอยบนน้อยขอเพิง โอ้อันนี้จังว่าเริ่มมาเถิงจิตพี่รักน้องไม่ตียิ่งทวีความรักพี่รักน้องให้เป็นมิตรไม่ตีฟังเศร้าโศกแสนหนักคิดรักจริงผมพี่บอกมาตมโอนอนางจริงผมย่านแต่เจ้านั่นลายสติคนเอ่ยแม่นเสียลายหรือดีคันอาสารับใดอภองเท่าผัวตายพี่ชายลำพี่ชายลำนี่มันลูกขี่ไล่ไก่กำคือกาน้องนั่นคือเทวานอพระอินทร์ลินย้อยย่านได้นอย่านจะนางใจหน่อยพอใจจังตาวโอ้เพียวเผาดวงเดือนแสนยาดโอ้เพียวเผาดวงเดือนแสนยาพี่จะพูดคำบ้ากับเมียสะอาดใส่ใจวันในนอจะให้พี่ไปขอโอ้เดือนในนอจะตกลงแต่งงานโปรดสงสารพี่เถิดเมียประเสริฐสดวงใจอย่าพูดล้อพูดปดทรยศพี่เลยพี่บอกเคยมีโซ่พอมาเจอกับโซ่อยากมีโซ่เนี่ยเนี่ยพี่ชายลำกาสิเอากับน้องมานอนสองกิ่งกอมเอาละนะฮานี้มานอนกิ่งกอมสอง สีนานวลแทนส่วนไว้ก่อนเท่านั้น นา เอาสวดพี่น้อง ขอฝากน้องๆทางมหาวิทยาลัยเอาไปต่อยอดเด้อ ไล่แค้นการล่ำการเบ้าน้องแนวของเฮาเนาะครับผม เดี๋ยวให้ล่ำสักก่อนเดี๋ยวผมนะเอาเงาสนามหมอแค้น
ฝ้าวกับฝ้าวโพดน้อมันเทียบเว้ย ตนจุดน้ำรวจ
หมอลำผ่าหลายคนการสิล่ำมันก็สิโดนกระชับเวลาเขาเนาะแม่เนาะ
ค่ะขอกราบสวัสดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หมอลำสุขสุขคนเด้อค่ะ ดิฉัน แม่ใหญ่สงกานิลบรรพต เป็นหมอลำมาจากอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีสำเนียงมีอัตลักษณ์ว่าเป็นลำเกี่ยวภูเขียว มื้อนี้ก็สิได้มาลำสาธิต นิดๆหน่อยๆมีหลายผู้หลายคน หมอลำก็หลาย ผู้เป็นเจ้าภาพกับ3 ทุ่มจังคอยลำเด้อแม่ผันแม่งบ ผู้ที่ได้บุญกับผู้ล่างถวยล่างบ่วงพุ่นละ ที่ละเนี่ยเพิ่นเอามาล่ำมาทอนกันขั้นเว้าตามภาษาโบราณก็ว่าทอนกันพ่อปันหวกปีใหม่ในหนอง ตั้งเป็นหมวดเป็นกองสามัคคีทมถูกแต่กันอยู่ยืดยืดจนสิเหยียบกันตาย ซุมือนี่ค่านิยมหมอลำมันหลายเอาล่ะเกินจักน้อย เสียงพอดีกับพ่อเจ้าดอกขั้นมาที่เจ้า ก็เห็นหมอลำรูปรอนี่แหละสงบ มันเศร้าบ่ได้ ผู้เฒ่าเห็นหมอลำรูปรอก็เลยบืน โอละนอ น้อยเอ้ยน้อยผู้น้อยรูปร่างหมอลำเสียงบางได้แล้ว ให้เป็น โอละนอ คำเนื้อ หมอลำผู้ชายรูปรอคือปากหวานแท้ ท่านเจ้าเว้าจังที่คอยเสว่าเจ้านี่เป็นคนถาดไฟใจลมใจโคมปากหวานใจม่านปากพระเจ้าเด้น่ะใจเป็นเป้าปากเป็นเทวดาอมรเทพเอ้ยเจ้าหวานตั้งแต่ว่าจ่าใจขมกะบ่ฮู้เว้าพื้นเสียกะเสียอยู่สงบหักบ่เสียปานใด คิดย่านปากกับใจบ่ถึงกันทั้งเพื่อนอดใจเว้าสักเงินถึงวางถึงข้าวบ่าวและสาวเดียนและดาวเห็นกันครั้งแรกขันมาเห็นเจ้าเว้าจังที่บ่ท่านเสียปานใดฟังเอาเดือละเพื่อฟังใจเว้าฟังใจเว้าคำจริงกับเกี่ยวย่านพี่เกี่ยวพ่อลอยตกลงรู้แล้วละว่าดินพ่อนี้ดูดัดแปลงของมันผอมเบาเปลี่ยนต่างคนคอยพิงธรรมดาไปดิน ไปดินของใจพระทันเสียย่านไหลเด้เป็นเสือนางเอกลวงหล่อแต่ผู้หญิงปากเกินนั้นกะว่าอยากกองจริงปากเจ้านั้นกะว่าอยากกองจริงเหมือนมาเน่าไหมบอกว่าหญิงกับใจเสียกันสองคำคำนั้นเป็นคำเถียงอย่างนี้ผมยอมใจ หันเนื้อขันเจ้าอยากได้พระนางนอขอเขียนย่านไหลเด้แต่รอให้ดินหลงลวงบ่สม ขั้นบ่สมความผู้จะผู้สาขอหา ถือแต่ย้ำเห็นหมายลาอ่อยว่าอ่อยบอกว่าไก่เร็วลอยแล้วก่อยความบอกว่าขีดเห็ดย่านมันเป็นจังสันว่าท่านเสียแล้ววิสัยมาลองทางใน ที่บอยผาลาทินเอาหานี่สิมาสิมาเบา มาเบาเท่าเท่าบอดเสียบ่ยอมเจ้าจะมาเบาทางกา แม่นมาขันฟังเอาเด้อธรรมะจ๋ารับเกี่ยวไหลที่มันมีผู้ฟังเอ้ยให้จงเงียงไว้จะเห็นส่งเสียงถึงแนวอาเจียทางดินล้วนหลอกโกหก ดังเลียในทะเลบ่หวนขวงค่าคำจากบ้างหรือทาย หรือถ่ายทายเลี้ยวรีบด่วนอันแนวลิ้นหลอกหลอกมาลงแล้วเรา จำพระอาทิตย์เพิ่นตั้งมาอันเป็นคติผลไว้พัดกันปีบาปกรรมกองเวรส่งพ่อคนเวียนไหวตายไปกับเกิดเจ้าบอลลุดจากดวงแสงสีจองหรือกำจัดผีของเจ้าคนเฮามีหลายอย่างอภัยนางเถิดพี่วันนี้เราโกงเนื้อพออ้วนละมุนไม่ไหวเตยเสียดายเด้คนเอ่ยแต่พี่มีเมียแล้วมาเห็นกันอันหลายเวลาสาวอธิบายขั้นเน้นได้พบไอ้แต่เข้าผลปุ่นลังได้พบเจ้าแต่กันเขาหนุ่มผมกระน้องบ่ท่านมีคนกันระวังหัวใจว่างเสียดายเด้แต่นั่งบ่เห็นพี่คนพูดดีเข้าก่อนผู้ฟังเอ๋ยเจ้าพี่เมียเขาซ่อนสายแล้วจังเห็นมันจำเป็นมือนี้ผัวเพิ่นก็ตามไผผัวเขาเป็นผัวเราเมียเขาว่าเป็นเมียโตอยู่กับมีบ่ลานเบาองค์พระโคดมว่าผัวเขามันบาปโพดเอียงยางอันอ่างไว้ไว้เพียผม ผู้ฟังเอ๋ยเจ้ามีเมียซ่อนเอาก่อนลงมา บอกก่อนนะเอาผัวเขาเมียเขามากันที่น้ำเขา ลงไปในหออเวจีเขาเดียผู้ฟังเอ๋ยท่านในโลกนี้ไปจับต้องแรงทันเพิ่นเก่าไว้จังสันกะจริงอยู่ธรรมะนี่นอมโนไหนมันบ่ละ มันบ่ละทางของพระองค์มีกระตามเมียซ้อน10 คนข่อยผู้เที่ยว แล้วอันนี้มีกระตามเมียซ้อน10 คนข่อยผู้เที่ยวมามือนี้มาเห็นผู้ฟังมีตะขีดแต่เกี่ยวอารมณ์บนบนไปหากินเอ้ยหากินขอคนเอ้ยหากินขอคนเอ้ยจะได้พบไอ้ให้นางวัดผัวเขาใจสงกาบอกว่าเสาเจ้าหน้ากะบอกฟังใจมองอยากแม่นของแนวสิ่งแนวของกินแนวดื่มแม่นถิ่นน้อเจ้ากันถิ่นทำพ่อหัวสร้างทอนน้อผู้ฟังน้อเมียเจ้านอนอยู่บ้านให้ของเป่าเสาหู ว่าผัวมารับงานว่าผัวมาไหนงานส่งผู้หญิงทิ้งไว้ประเทศไทยนี่สิเบาลือกันสนั่นโลกโอ้ยรอพี่คันแม่นแนวหลักได้เสียเอาแล้วแต่ตน อารักได้เสียแล้วแต่ตนรักผัวคนไปทอนนอนนำให้เพิ่นซา เอาเท่านี้ละเนาะ ขออภัยหลายๆเด้อ ธรรมดาเนาะข้อคนบ่แม่นข้อเล็กข้อขาน คนเฮานี่มีข้าวดีข้าวสวยเอาบัดนี้หาหมองลงบัดนี้ละ เชิญ เอาฮะดีขันหมดพิษเจ้าที่ชวนผีชมดูส่วนสมโยงนี่ผู้นำไปพอชอบดูเรียกว่ายามดีที่ไงนางยามนี่นางเจ๊ก็นางไผ่ไปฟังล่าพวกพ้องว่าเพียนทั้งหลายละพวกพ้องละมูเพียนทั้งหลายให้เตรียมตัวเด้อสายอาตุนานขันลงสำลองไอ้พ้องไปพนมเทียนดื้อดื้อเดียนทีเจ้าที่พาเจ้าแถวทมพีหมอแค้นก็ให้เจ้าลงดังหมอแค้นนี่ก็ให้เจ้าลมลงเลงเลงลังแค้นกับลำมันถูกกันมาไปถึงมาได้ที่ ต้นเดือนไผ่ที่นี่เดือนที่พ้องทั้งสามอยู่ดีกันใจเป่าแขนเขียนโศกเจริญสั่นเพียงลา โศกเจริญสั่นเพียงลาอย่างอกษาฉันขอลาจากทานอย่างอกษานี่ขอลาจากทานให้สุขสำราญทุกที่พาลาปียังโสจีไปหาเที่ยวสมไทยแสนอะไรสุขเท่าลำพังฉันกับพี่ลาผังงามแมนสาวกับพี่หมอแคนหมอแคนรีบมาเด้อเจ้าอาจีพาใหญ่อย่างเดินชมพ่อกวนส่วนไปสะก่อนหมอแคน
อ้าวครับผมจบลงไปแล้วเนาะครับ สาธิตการล่ำเกี่ยวชัยภูมิ หมอลำอมรเทพ ทองรักษ์หมอลำสงกานิลบรรพตขอเสียงโป๊บมือให้อีกครั้งนะครับ ครับผมสำหรับหมอลำคู่ต่อไป